ยังต้องติดตามกันอยู่ตลอด
ยังต้องติดตามใช่ไหมฝุ่นพิษเนี่ยโอ
คือจะบอกว่าโอ้โห
้ย
อะไรจะขนาดนั้น อันนี้คือฝุ่นไม่ใช่ฝุ่นธรรมดานะ ฝุ่นพิษ พีเอ็มสองจุดห้า
ฝุ่นพิษใช่
นะคะ ที่แบบว่าเกินค่ามาตรฐานกันมาหลายวันแล้ว
ค่ะ อืม
โดยเฉพาะในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครของเรานะคะ วันนี้กรุงเทพก็โดนอีกเหมือนกัน
วันนี้วันที่สามก็จะยาวไปอีกเนี่ยสามสี่ห้ารู้เริ่มวันที่เจ็ดเริ่มซา
ใช่ ใช่ที่เขาบอกว่าวันที่เจ็ดก็จะเริ่มดีขึ้นนะคะ
อืม ค่ะ
เออ ก็คือ โอ้ย คุณแม่จะบอกว่าเมื่อคืนน่ะ ประมาณสักตีสี่อ่ะ
อ่ะ
ฝนโปรยนิดนึงนะ
อ๋อแม่ก็ได้กลิ่นฝนเหมือนกันตื่นมาตอนเช้า
อ๋อ ฝนโปรยนิดนึงนะคะ
อืม
แล้วก็ตอนประมาณสักหกโมงกว่าๆด้วย แต่คือนิดๆหน่อยๆอ่ะตกลงมาแบบปล่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเออ
อืมอืม อืมอืม
อาจจะทำให้แบบว่าช่วงนี้ก็อาจจะดีขึ้น แต่ แต่ก็ยังไม่ดีขึ้นนะคะ เพราะว่าประมาณ เจ็ดสิบ เขตเลยทีเดียวนะคะ ในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครนะคะ
อืม
ที่ยังมีค่ามาตรฐานของ PM สองจุดห้า เกินอยู่นะคะ
ยังเกินอยู่
ใช่ เรื่องนี้ก็คือเป็นเรื่องระดับประเทศนะนะคะ
อืม ใช
ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็มีการกำชับนะคะ
่
ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยค่ะคุณแม่นะคะ ไปดำเนินการสั่งการเดินหน้าแผน สาม พื้นที่ เจ็ด มาตรการนะคะ รับมือสถานการณ์ฝุ่นละออง
อืม
PM สองจุดห้า นะคะ ซึ่งเขาบอกว่าคือที่ผ่านมาก็ทำมาโดยตลอดนะ แต่ว่าเหมือนมันมีทั้งแผนระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวด้วยนะคะ
อืม
ก็ล่าสุดก็มีการสั่งการให้ประชาสัมพันธ์สื่อสารให้ความรู้นะคะ ให้ความเข้าใจกับประชาชนนะคะ ในการป้องกันตัวเองนะคะ แล้วก็ให้มีการแจ้งเตือนนะคะ พื้นที่ที่มีความเสี่ยงแล้วก็ที่ได้รับผลกระทบจากต่อสุขภาพเราโดยตรงด้วยนะคะ เอ้ยเดี๋ยวนี้เขาแบบว่าดูได้จากแอปไง
อืมอืมใช่ใช่ก็เปิดแอปเข้าไป
ง่ายๆนะคะเออ อะไรประมาณอย่างนี้นะคะ
อ่าจ้ะ
ก็เอ่อปีนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันก็จะเหมือนกับลักษณะคือมันจะแล้งนานนะเออ
อื
นะคะ
ม
แล้วก็ทำให้ปัจจัยมันเหมือนเหมือนมันมีลักษณะของการเผาหญ้าเผาขยะหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
การเผาทุกชนิดอ่ะ
ใช่
อืม
ก็รุนแรงขึ้นนะคะสำหรับ PM สองจุดห้า เป็นปัจจัยสำคัญเลยแหละนะคะ ที่ทำให้เกิด PM สองจุดห้า นะ เออ ไม่ไม่ใช่ในกรุงเทพไม่มีนะมีเนาะ
โรงงานอุตสาหกรรมด้วยปล่อยควันรถราที่เราวิ่งกันอยู่ทุกวันเนี่ยอืมด้วยสารพัดอืม
เออ ค่ะ ใช่ นะคะอ่ะพูดถึงรถนะคะ ก็มีการยกระดับมาตรการต่างๆ ด้วยการออกตรวจวัดควันดำนะคะ จากท่อไอเสียของรถบรรทุกรถโดยสารในพื้นที่กรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลเนี่ยแหละนะคะ
อืม
ตรวจสภาพรถนะเออของหน่วยงานต่างๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของการแก้ไขปัญหาระยะยาวนะคะ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ เขาก็มีการรับฟังความคิดเห็นจากทุกภาคส่วนเลยทีเดียวนะคะ อันนี้ก็จะมีการนำไปปรับใช้ในการควบคุมนะคะ มลพิษต่างๆ อืม
อืม
ค่ะคุณแม่
อ่ะอ่ะช่วยกันช่วยกันเช็ครถหน่อยเช็ครถหน่อย
ใช่ ใช่เช็ครถหน่อยนะคะเพราะว่า
นะ เราช่วยได้ก็คือตรงนี้แหละทำกับตัวเองก่อน
เออบางทีเราอาจจะคิดว่า อุ๊ยควันดำจากท่อเรานิดเดียวไม่เป็นไรหรอก
อืม
ไม่
อืมไม่ใช่ไม่ใช่ต้องเช็คกันหน่อย
ไม่เป็นไรไม่ได้นะ <laughs> เออ มันเป็นมันเป็น
แต่รถบรรทุกอะมันดำจริงๆนะปูดออกมาทีมันเบิ้ลรถที่ปูดควันโอ้โห
อ๋อ อ๋อใช่ไหมคะแต่ก่อนเขาก็มีตรวจกันอยู่บ่อยๆถี่ๆเนาะ
ดำแบบ คืออืม ใช่ใช่พอตัว
ในเส้น ปริมณฑลที่จะเข้ามาในกรุงเทพ
ใช่ ๆที่จะเข้าในกรุงเทพชั้นในอะ
เออนะคะช่วงนี้อาจจะหายหายไปแต่อาล่าสุดนะคะก็
ตรงนั้นน่ะเยอะมาก อะ เริ่มแล้ว
เริ่มเริ่มกลับมาตรวจเข้มอีกครั้งหนึ่งแล้วอืม
ค่ะ